วิชานี้เป็นวิชา Calculas 1 เรื่องการหาปริมาตรแบบเปลือกทรงกระบอกนะครับอ่ะเรามาดูกันเลย เขาบอกว่าจงหาปริมาตรโดยพื้นที่ปิดล้อมในการหมุนรอบแกน y แบบ shell y เท่ากับ1บวก x กำลัง2และ y เท่ากับ0 x เท่ากับ0 x เท่ากับ2ข้อนี้ทำยังไง ขั้นตอนที่ 1 เราวาดกราฟก่อน อันนี้ x อันนี้ y y เท่ากับ1บวก x กำลัง2คือสมการพาราโบลาล้อมแกน y เราเลื่อนไป1 y เท่ากับ x กำลัง2บวก1อ่ะ y เท่ากับ0ก็คืออันนี้ x เท่ากับอะไร x เท่ากับ0คืออันนี้ x เท่ากับ2คืออันนี้ พื้นที่ปิดล้อมเราคืออะไร ก็คืออันนี้ หมุนรอบแกนอะไร แกน y หมุนรอบแกน y คือมันต้องขนานกัน ขนานกับอะไร ขนานกับการหมุน อ่ะ v เราเท่ากับอะไรออกมา v เราเท่ากับ2พายอินทิเกรต x คูณด้วย y 2ลบ y 1 dx กลายเป็น2พายอินทิเกรต x y 2เราคืออะไรครับ x กำลัง2บวก1 d อะไร dx จาก0ถึงอะไร2กลายเป็น2พายอินทิเกรต0ถึง2 x กำลัง3บวก x dx อินทิเกรต x กำลัง3ได้ออกมาครับ กลายเป็น2พายอินทิเกรต x กำลัง3ได้ x กำลัง4ส่วน4บวก x กำลัง2ส่วน2จาก0ถึง2เราลองแทนค่าดูนะครับ อ่ะต่อมา การจงหาปริมาตรโดยพื้นที่ปิดล้อมในการหมุนรอบแกน y แบบ shell หรือแบบเปลือกทรงกระบอก y เท่ากับ2ลบ x กำลัง2ส่วน4 y เท่ากับ0 x เท่ากับ0 x เท่ากับ2อ่ะเรามาดูกัน x y y เท่ากับ2ลบ x กำลัง2ส่วน4ก็คืออย่างนี้ y เท่ากับ2ลบ x กำลัง2ส่วน4ตรงนี้คือลบรูท8ตรงนี้คือรูทอะไรรูท8 0 y เท่ากับ0ก็คือตรงนี้ y เท่ากับ0 x เท่ากับ0ก็คือตรงนี้ x เท่ากับ2คือตรงนี้ อ่ะเขาบอกว่าให้หมุนรอบแกนอะไรครับแกน y ก็คือตรงนี้ออกมา มันจะขนานกับการหมุนก็คืออย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ v เราเท่ากับอะไรครับ2พายอินทิเกรต x คูณด้วย y 2ลบ y 1 dx เดี๋ยวดูข้างบนโอเคถูกจาก0ถึง2กลายเป็น2พาย อินทิเกรต0ถึง2 x y 2เราคืออะไร2ลบ x กำลัง2ส่วน4ลบด้วย0 dx กลายเป็น เท่ากับ2พาย อินทิเกรต0ถึง2 2x ลบ x กำลัง3ส่วน4 dx แล้วก็อินทิเกรต2พาย กลายเป็น x กำลัง2ลบ x กำลัง4ส่วนด้วย16ตั้งแต่0ถึง2ลองทำดูนะครับ อ่ะต่อมา จงหาปริมาตรโดยพื้นที่ปิดล้อมในการหมุนรอบแกน x เป็น shell อ่ะแบบเปลือกทรงกระบอกนะครับก็คืออะไรเราวาดรูปก่อน x เท่ากับ y กำลัง2มันคือสมการพาราโบลาล้อมแกนอะไรล้อมแกน x แบบนี้ อันนี้คือ x เท่ากับ y กำลัง2 x เท่ากับ0ก็คืออะไร ขนาดแกน y อย่างนี้แล้วก็ x เท่ากับอะไร y เท่ากับอะไรรูท2คือแบบนี้ y เท่ากับ รูท2เดลต้า v เท่ากับ a เดลต้า v เท่ากับ2พาย อินทิเกรต y คูณ x 2ลบ x 1 d อะไร dy อ่ะก็คือเราหมุนรอบแกน x ก็คือตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บกลายเป็นออกมา2พาย อินทิเกรต y x 2เราคืออะไรครับ x 2เราก็คือตัวนี้ y กำลัง2 x 1เราคืออะไรครับคือ0 dy 0ถึงอะไร root 2ก็กลายเป็น2พายอินทิเกรตจากอะไร0ถึง root 2 y กำลัง3 dy อินทิเกรต y กำลัง3ได้ออกมาครับ y กำลัง4ส่วนอะไร4จาก0ถึง root อะไร root 2ลองทำดูนะครับไม่ยากแค่แทนค่าเฉยนะครับ อันนี้ต้อง dy โอเคหมุนต่อมาจงหาปริมาตรโดยหาพื้นที่ปิดล้อมในการหมุนรอบแกน y แบบ shell แบบเปลือกทรงกระบอก y เท่ากับ root x กำลัง2บวก1 y เท่ากับ0 x เท่ากับ0 x เท่ากับ root 3กราฟเป็นไง อันนี้พี่เขียนกราฟอาจจะผิดนิดๆหน่อยๆนะพี่ใช้คร่าวๆ y เท่ากับ root x กำลัง2บวก1ก็คืออย่างนี้ พี่เดาคล้ายๆพาราโบลาแต่ความจริงไม่ใช่พาราโบลาขนาดนี้นะ อาจจะมีโค้งอะไรอย่างเงี้ยความโค้งเว้าแล้วก็ y เท่ากับ0 x เท่ากับ0อ้าวไม่ใช่ x เท่ากับ0คือตรงนี้ x เท่ากับ root 3คือตรงนี้ พื้นที่ปิดล้อมคือตรงนี้ปื๊ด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 คือกราฟ y เท่ากับ root x กำลัง2บวก1อาจจะความจริงไม่โค้งเหมือนพาราโบลาขนาดแต่พี่วัดแค่คร่าวๆเพราะว่าถ้าเกิดเขียนรายละเอียดลึกๆกันมันจะยากนะครับอ่ะอันนี้ก็กลายเป็นออกมา เดลต้า v เท่ากับ a เราคือ2พายอินทิเกรตอะไร x คูณด้วย y 2ลบ y 1 d อะไร dx อันนี้หมุนรอบแกน y แต่แบบ shell นะครับอ่ะกลายเป็น2พายอินทิเกรต x คูณด้วยอะไร y 2เราคือ root x กำลัง2บวก1ลบด้วย0 dx ตั้งแต่0ถึง root อะไร root 3 2พาย root 3 x root x กำลัง2บวก1 dx เราใช้เทคนิคอะไรในการอินทิเกรตข้อนี้ก็คือสมมติ u หรือ w w เท่ากับ x กำลัง2บวก1 dw by dx เท่ากับ 2x dx เท่ากับอะไร dw ส่วน 2x กลายเป็น2พายอินทิเกรต x root w dx คือ dw ส่วนด้วย 2x ตัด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  กลายเป็นพายอินทิเกรต w กำลัง1ส่วน2 dw อ่ะตั้งแต่อะไร อ่ะขอบเขตก็ใส่ไปเลยก็ได้อ่ะ0ก็คือเริ่มต้นที่1แล้วก็รูท3รูท3กำลัง3 2นี่1ถึง2ใช่ปะ โอเคถูกแล้ว แล้วก็อินทิเกรต w กำลัง1ส่วน2ได้ออกมาครับกลายเป็นพาย w กำลัง3ส่วน2 2ส่วน3จากและ1ถึง2ต้องแทนค่าดูนะครับ อันนี้พี่คิดแบบคร่าวๆอาจจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะ คือพี่ไม่ได้ เตรียมตัวเป๊ะๆขนาดนั้นนะอ่ะมาจงหาปริมาตร โดยพื้นที่ปิดล้อมในการหมุนรอบแกน y แบบ shell เราวาดรูปกราฟก่อน อันนี้ x อันนี้ y x เท่ากับ3ลบ y กำลัง2กราฟจะเป็นยังไง คือพาราโบลาล้อมแกนอะไร ล้อมแกน x อ่ะกราฟเป็นอย่างนี้ ล้อมแกนลบ x อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ แล้วก็ x เท่ากับ3 x เท่ากับ3คือตรงนี้ แล้วก็ ถ้า x เท่ากับ3 y เป็น0ถ้า y เท่ากับ root 3 y เท่ากับ root 3คือตรงนี้ y เท่ากับ root 3 x เป็นอะไร0โอเคพื้นที่ปิดล้อมคืออันนี้ v เราจะเท่ากับอะไร2พายอินทิเกรต x คูณด้วย y 2ลบ y 1 dx อ่ะหมุนรอบแกน y ก็คืออย่าง คือตรงนี้มาเราขนาน มีอะไรบ้างก็กลายเป็น2พาย อินทิเกรต x y เราคืออะไร root 3ลบกับ y 1 y 1เราคืออะไร เราก็จัดรูปก่อน x เท่ากับ3ลบ y กำลัง2 y กำลัง2เท่ากับ3ลบ x y เฉยๆเราคืออะไร root 3ลบ x นี่กลายเป็น root 3ลบ x d อะไร dx จาก0จนถึงอะไร0จนถึง3อันนี้คือ y เท่ากับ x เท่ากับอะไร3โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิม กระจาย x ออกก็คือเท่ากับ2พายอินทิเกรต root 3x จาก0ถึง3ลบ x root 3ลบ x นะครับ แล้วก็ dx ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ